คุณเคยรักคนที่เป็นไปไม่ได้หรือไม่ แต่ไม่ว่าคุณจะเคยหรือไม่เคย ก็คงเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย ถ้าเทียบกับความรักของเขาและเธอ เพราะปีนี้ Century UU จะพาคุณไปพบกับซีรีส์รักสุดล้ำสมัย เมื่อเธอคือหญิงสาวธรรมดาในโลกมนุษย์ ส่วนเขาคือชายหนุ่ม เอ็น พี ซี จากโลกในเกม และก่อเกิดเป็นพันธนาการแห่งรักข้ามมิติกับซีรีส์โรแมนติกดราม่า Sci-fi แห่งปี Switch On เกมรักสลับมิติ
จะพูดแล้วนะ ซีนยี่สิบทับสี่บวกสิบเก้าทับสิบสี่จุดหนึ่ง cut สี่ take หนึ่งแค่นี้เหรอ
และนี่คืออีกหนึ่งบทบาทครั้งยิ่งใหญ่ของซุปเปอร์สตาร์สาวออมสุชา
สวัสดีค่ะ ออมสุชานะคะ ในเรื่องนี้รับบทเป็นนิสาค่ะ ก็เป็นคุณหมอที่เป็นแพทย์ intern นิสาเนี่ยจะมีครอบครัวก็คือคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าเขาจะแยกกันอยู่ใช่ไหมคะ คุณพ่อเนี่ยเขาก็จะทำงานเป็นเหมือนคนที่ทำเกมแล้วเขาก็ success ประสบความสำเร็จ เราก็จับพลัดจับผลูไปแบบเผลอตัวเข้าไปเล่นในเกมนั้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ไปเจอกับอาคินค่ะ
ตามหาเธอให้เจอก็แล้วกัน ผมว่าเธอน่าจะเป็นกุญแจชีวิต ที่สำคัญของผม
แล้วทำไมเขาถึงต้องตามหาเรา
เราสวยมั้ง
และหนึ่งในความยากที่ออมต้องพบเจอก็คือการรับบทเป็นหมอครั้งแรกในชีวิต ซึ่งออมก็ต้องเวิร์กช็อปอย่างเข้มข้นกับคุณหมอตัวจริง
มือนี้ก็จิ้มไว้ก็ได้แล้วก็เข็มค่อยๆปัก
คือการเวิร์กช็อปจะเป็นอะไรที่ intensive นิดนึง แล้วก็แบบจะ go to the point เลยว่าแบบเราจะถ่ายซีนอะไร ยากเลยอ่ะ คือกดดันเลยอ่ะ
ก็คือภาวะอันนี้ของเขาจะเป็นภาวะลมรั่วเข้าไปในเยื่อหุ้มปอด เพราะการรักษาเนี้ยคือทำยังไงก็ได้ให้ลมตรงนี้มันออกไป
มันต้อง
ต้องเจาะเท่านั้น
ช่วยเขาเท่านั้นเพราะถ้าเกินแค่หนึ่งนาทีคือตาย
ใช่รอก็ตาย ใช่อาจจะตายเลยก็ได้
รีบตามหมอประกรณ์ด่วนเลยค่ะ บอกว่าคนไข้มีอาการ tension pneumothorax
ผ่านผ่านแล้วแคบเลย
พี่หมอเหมือนไหมอ่ะ ดูเห็นหมอจริงเขาไม่เห็นกังวลเลย หมอจริงเขาดูชิลมากเลยอ่ะ
เหมือนนกเพนกวินเลย
เฮ้ยชุดมันตัวใหญ่หรือตัวเล็กวะเนี่ย
และนี่คือการโคจรมาเจอกันครั้งสำคัญของออมสุชา และเจ้าพ่อ เอ็ม วี ร้อยล้านวิว จีสุทธิรักษ์ กับการเป็นพระเอกซีรีส์เต็มตัว
ผมลืมแล้ว ว่าบทคืออะไรต่อ สวัสดีครับชื่อจีครับสุทธิรักษ์สวิจิตรครับผมรับบทเป็นอคินครับอคินเป็นตัวละครเอกในเกมครับจนวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์บนดาดฟ้า ทำให้เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มาช่วยชีวิตเขาครับและผู้หญิงคนนั้นชื่อสุชามานะยิ่งครับ อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นชื่อนิสาครับ
ซึ่งจีก็ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจอย่างหนักให้กับซีรีส์เรื่องนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ใจกล้านะครับสตูดิโอครับผมเป็น สตูดิโอเพื่อฝึก stunt team การฝึกวันนี้ก็น่าจะสมัครเข้าหน่วยรบพิเศษได้เลยครับผม
ทำไมต้องใส่ safety อ่ะ เกิดอะไรขึ้น
It's called action เล่นจริงเจ็บจริง
แสดง
ถ้าเจ็บจริงก็ไม่ต้องใส่ safety สิ
ก็เพราะว่าเจ็บจริงไงมันเลยต้องใส่
สนุกไหม
เริ่มละ
เริ่มอะไรครับ
เริ่มจะไปละ
ไปไหน
ป๊อก
สามนาทีพร้อมมาสายจริง
ตอนต่อไปเราจะพาคุณมาดูเบื้องหลังฉากรักโรแมนติก และฉากดราม่าเรียกน้ำตาของพระนางกันต่อ อย่าพลาดชม Switch On เกมรักสลับมิติ เร็วๆนี้